เฮ้ย ที่หายไป ไม่หายไปกันนานนะ หรือว่านานวะ ก็ ที่ผม หายเฮ้ยเสียงอะไรวะ โอเคหายไป ก็ ที่ตอนนี้ผม หายไป3 วันก็ หลายวันนะวะหลายสัปดาห์มั้ง ผมนอนโรงพยาบาลฮะ ก็ที่ถามว่านอนโรงพยาบาลทำอะไรก็ เป็นไข้ ไข้มันหนักขนาดนั้นเหรอใช่กินอะไรไม่ได้เลย แต่ก็มากินได้แล้วก็คือถ้าวิ่งผมที่ ผมได้ไอแมวฉลามมาเพราะ ว่าผมมีตัวละคร2ตัวนี้ นี่แมวดำ ดำของความมืดแต่มันโตหน้ายิ้มไปหน่อย แมวอ้วนฉลามน้อยท่านั้นแต่ท่ามันอยู่ไหนวะ นี่ไง วันนี้จะมาสอนหาไอ้นี่คลอง เราทั้งสองตัวอย่างแรกเข้ามาตรงนี้ เครื่องซักผ้า ก็เชิญ ตามผม มาได้เลย โอเค เลี้ยวทางนี้ ก็ไปทางนี้ โอ้น่าจะเคยเห็นจาก ช่องพี่เทมนะคน ไป ทางนี้ไม่ใช่ อ้าย โอ้น่าจะเคยเห็นแล้วทุกคน ก็โอ้โหแมวเดินผ่าน มาแล้ว มันมาแล้ว มายังวะ มาไม่ทัน เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง โอเคทุกคนถ้าทุกคนดื่มน้ำยานี้ก็จะแบบว่า ถ้าทุกคนดื่มน้ำนี่ เสียงมาไก่ โอเคทุกคน งั้นผมก็แบบว่า แป๊บนึงนะทุกคน อันนี้ขอไลค์หน่อยครับ ขอไลค์หน่อยครับ ถ้าที่ผมทำคลิปมาก็เพื่อไลค์กับ subscribe นะขอไลค์หน่อยครับไอเนี่ยนูทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แบบหน้าตาอ้อนวอนกดไลค์กดไลค์ นี่ เย่ ไปกันได้เลย อ๋อเมื่อกี้น่าขอ subscribe ด้วยสินะ เมื่อกี้จะควรขอ subscribe ด้วย ทุกคนว่ามันก็ตรงกันที่บันไดนะทุกคน เด็กข้างหน้าเราจะเป็นทางปิดแล้วก็มาเก็บไปตรงนี้ประตูก็จะเปิด โอเค ให้เรามาตรงนี้แล้วก็กดปิดตรงนี้ประตูก็จะเปิดใช่ไหม อ่ะ อีกสัก นี่ มาตรงนี้แล้วก็เก็บเป็ดได้เลยแล้วก็ลงน้ำนี้ไป โอเคตรงไปเลย พอตรงมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวแล้วก็ไปทางนี้ พอมาตรงนี้แล้วก็เก็บเป็ดตรงนี้ แล้วก็เดินทางมาตรงนี้ แล้วก็เดิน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 จะพูดอะไรมาวะ มาตรงนี้ก็จะเจอกับห้องนี้ อันนี้เราก็เจอกับน้อง นี้เราก็จะได้น้องแมวฉลามมาเย้ งั้นเราไปอันนี้กันเถอะไปหาน้ำยา วันนี้จะบอกว่าน้ำยาอะไร ทุกคนก็รู้ <laughs> เพราะลืมบอกไป <laughs> ยังไม่หายไข้เลย โอเค มาลงมาตรงนี้ นี่ทุกคนมันจะมีน้ำยาอยู่หนึ่ง กดกินซะ อันนี้ทุกคนก็จะได้เรนโบว์ <laughs> เป็นของไร้ประโยชน์มากเลยทุกคน ของไร้ประโยชน์ อันนี้น้ำยาเขียวนี้ กิน กุ๊ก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 ทุกคนก็ได้ฟองน้ำเย้ พอทุกคนได้ฟองน้ำก็กระโดดขึ้นไปบนนี้ อันนี้ทุกคนก็กินน้ำยาเหลืองไปเลย ก็ ตอนนี้ทุกคนก็จะได้ท่าวิ่งสุดแปลกมาท่าวิ่งสุดโบราณ เย้ จะ ตุย ดูดีเฮ้ยเฮ้ยนายนายนายดูเราสิดูเราสิ เย้ ยาฮู นี่วิ่งแล้วก็ร้องเมียวเมียวเมียวไปด้วยเสียดายมีหน้ากากกัน วิเบคอนเลี้ยงเราหน่อยดิ หน้าตายิ้มแย้มขนาดนี้โอ้โหยังไม่เลี้ยงเลย สงสัยน่าจะเป็นที่เราใส่เครื่องแต่งกายละมั้ง นี่ทุกคน นี่เราก็จะไปเล่นอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ ไปเล่นอีเวนต์กันครับ ไปเล่นอีเวนต์กัน เฮ้ย เฮ้ยตกเลย ไปเล่นอีเวนต์กันครับ แป๊บนึงด้วย อุ้ยตรงนี้มันยากเลย ที่นายเราคนไทยนะนายใช่คนไทยหรือเปล่า เพื่อนเราอยู่ในโอ้โหเพื่อนไม่ กูจะหลบทางนี้ดิ เฮ้ยตรงนี้โคตรระวังอ่ะต้องระวังอ่ะตัวเลย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มันก็ยังไม่ใช่ โอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้เฮ้ยตรงนี้มันใส่ดวงว่ะ ใส่ดวงใส่ดวง ใส่ดวง อี วัดดูว่า ถ้าตกลงไปนี่คือเสียดายมากเลยนะเสียดายมากๆ เฮ้ย เย้ ไปถึงแล้วไปถึงแล้ว เวลาเหลือ1 นาทีแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ย Yes เย้ทุกคน ดูสิได้เลย What ไหนทุกคนผมลองใส่ดิ อยู่ไหนวะนี่ไง นี่ ใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไง ปอกคอปอกคอนี่วะ นี่อุ้ยคนน่ารักเลยอ่ะ โอ้มันถอดหน้ากากออกดีกว่าว่ะ น่ารำคาญมากนี่ไงอุ้ยน่ารักมีปลาโลมาสีชมพู โกโก้เลย อุ้ย บาสุก้านี่ก็ยิงอยู่เลย มาชนะแน่ชนะแน่ชนะแน่ เย้ เออ ไปหาเอ๊ะ เร็ว หน้ากากนี่ มีคนมาอีกเลย วินายสวัสดี สวัสดีนาย หาทราบ ส่วนก่อนนั้นไม่มีอะไรเลยทุกคนส่วนไอ้ก่อนนี้มันน่าสนใจว่ะ ไปกินปลาเล่นดีกว่า ลืมไปเลยว่าก็มีน้ำยางเนี่ย อุ้ย ตัวเล็ก อุ้ย ทำไม มันเหมือนวิ่งช้ากว่าเดิมเลยวะ โว้ย ตัวใหญ่ อันนี้น้ำยารถขนาดนั้นจะไปหากินนะทุกคน กินดูดิ ไม่มีอะไรกัน ไปเลยไปลงมาลูกพ่อได้เลยครับ อุ้ยเพื่อนไปลงมาเองทะลุสายเลย เฮ้ย เฮ้ย กับเสียงพี่แท้ มีอะไรแล้ว เปิดตู้เย็น กินนม แล้วก็ บึ้ม เพื่อน บึ้มเลยเราโอ้โห กลายเป็นคนเลยเรา เอ้ย ลองนี่ลองใหม่ดิ คน สวัสดีอีพวกแมวฉันคือแมวตัวใหญ่สุดในบรรดาแมว สวัสดี อีพวก กระโดดปีก อะไรอะไรอะอะไรอะเย้ นั่งกับ เจ๊ อีบ้านี่ เย้ มีที่นั่งด้วย ยาฮู แล้วพี่ผิดทางพี่ คุณนี่ ทุกคนไปเก็บตังค์กัน ยังไม่ได้เก็บตังค์เก็บละโอ้ย จะได้ของฟรีวะ ได้ของฟรี ว้าย ตกครั้งแรกด้วย ได้2 บาทโดย ว้าย นี่ คอมโบ วันนี้มันแบบเบ้ โอ้โห เวลามันก็ผ่านไวเหลือเกิน ตอนนี้เมื่อยตามากว้ายมันตกไงวะ ผมน่าจะใช้ผิดแบบแต่ละคน เก็บมาอยู่34 วิโอ้โห ใกล้ถึง2 นาทีแล้ว ว้ายลืม นี่ด่วน คอมโบของพวกเรา นี่ มันต้องใจเย็นทุกคนแต่เมื่อกี้ไม่นับนะทุกคน <laughs> ไม่นับอ่ะเฮ้ย ตุ้งตุง นี่ง่ายๆไปเจอเลย ผมว่าเจ๊เขาใจเย็นว่ะอุ้ยมันเกือบตก ถ้าผมโดนเลเซอร์นี่เท่ากับตายทุกคนอันนี้วัดดวงทุกคน ผมโดนเลเซอร์ตายเลยเย้ ดูดิจะได้อะไร จะได้อะไร What อะไรอ่ะโอ้โหของไก่ ของไก่ ทุกคนจะลองเหินอย่างนี้ วิว ไม่เกี่ยวเลย ไปก่อนเวลา เฮ้ยแล้วเบคอน ว้ายเฮ้ย ไอ้พวกนี้ก็ขยันยิงอยู่ได้ มีอะไรอ่ะ หัวคาร์บอย มันเท่แน่เลยทุกคน ผมว่าผมเปิดเท่ว่ะ นี่ แจ็คเป็นคาร์บอยออก เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่แจ็คเป็นคาร์บอย ออกล่าขึ้นห้าขึ้นโลอะไรวะ แจ็คเป็นคาร์บอยออก เขาขึ้นหน้าขึ้นดอย แจ็คเป็นคาวบอยอะ คาวบอยคาวบอย คาวบอยใส่ อ๋อทุกคนผมเป็น อ๋อทุกคนผมเป็นม้านี่เป็นคาวบอยคาวบอยตัวปลอม ว้าย เจ๊ผมขึ้นด้วย เจ๊ไม่ไปนอนสลบงั้นนะ อาบเลยพี่ อาบเลยผมแมวฉลามนี่ เจ้าหญิงบอกว่าแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยผมมาลังบอยนี่ไงผมมาช่วยเลยโอ้ยมันหนีไปหากูอีนี่ อี มันเจอแม่ลูกกันอีกแล้วอีมันว้า เด็ก สวัสดีเจ๊ ขนาดในเซิร์ฟยังไม่มีคนไทยเลย กินเค้ก ปลอบใจ เอ้ยน้ำเค้กของฉันนะเว้ยให้เรากินพิซซ่าก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยเค้กเค้กเค้กงอมงอมงอม ไม่มีอะไรทำเลย แจ็คเป็นคาวบอยออกขึ้นหน้าขึ้นหลังขึ้นดอย คือ ไม่มีอะไรเลยแล้วทุกคน ไอ้พวกนี้มันกดละ ไก่ เฮ้ยแมวเหมียวแมวเหมียวมานี่มานี่มานี่ แมวอ้วนไม่วาง ตามทันเฉย สวัสดีให้พี่รับเลี้ยงผมไหมแม้ผมจะมีท่ายืนเหมือนคุณก็ตาม แต่ผมคือคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอยออกขึ้นหน้าขึ้นหลังขึ้นดอยอะไรก็ไม่รู้ พี่อะไรอะอะไรพี่ พี่ นี่มาเร็ว ดูลุ้นกันทุกคนว่าครั้งนี้จะได้ของดีอะไร แบบนี้แล้ว เฮ้ยไม่เอาแบบนี้ค่ะพี่ อย่าทำกันแบบนี้ โอ้ยพี่ก็กระจาก พี่ส่งเป็น พี่เลี้ยงผมใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน อุ้ย เย็ดเย็ด เหรียญได้2 บาทเอามาเพื่อ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหโคตรที่ พี่หนีสิวะ หนีดิพี่ มาเลยจัด นั่นไหนพี่ ไอพี่ พี่ฮะ พี่ฮะ เอ๊ะอะไรอ่ะกี้ นี่ไง อีเทจัด ผมว่าผมเอาตังค์ไปซื้อ ฮะ ผมเอาตังค์มาซื้อแจ็คแพ็กอันนี้ดีกว่าวะ นี่ทุกคน ว่าผมควรซื้อไหนวะ <laughs> ไหนง่ายสุดไหม โอ้ย ไม่เล่นละ นี่วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี ว้าว แค่แพ็กแบบ โรยเงินยังไง อะไรอะ ฟองอากาศทุกคน ไก่ ไก่เอ้ยไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีข้าวให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ลูกร้องเจี๊ยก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  ไก่เอ้ยไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีข้าวให้ลูกกิน ลูกโล หวานหัว ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ลูกร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก คือแพ้พาวิน โอ้ย อีบ้านี่เอาผมเป็นตัวฟาร์มตัง ไม่ได้ช่วยเลยเลยไก่ เฮ้ เฮ้ บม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  บมบมบม เฮ้ยเจ๊ อย่ามาอุ้มผม เจ๊ เฮ้ยผมเล่นดีกว่าว่ะ เจ๊ ผมหน่อย เจ๊ ผมขอเล่นผม กบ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  เอ๊ะ ฮะอะไรอะ Player bean remote from the what อ่านไม่ออกอ่ะ โอ้ยแล้วผม โอ้ยเอ้ย ไม่นะ ผม อะไรเงี้ย มึงหาเล่น Blox Fruits บัตร very good ก็ได้ปะ นี้บอกว่า ไม่ใช่ อะไร ฮะ เอ้ยพี่ เฮ้ยพี่ ผมดวงดีขนาดนั้นบอกพี่ เฮ้ยพี่ดูผมดูผม แล้วเขาทิ้งผมได้ไงอ่ะ ฮะฟุต ก๊ก เอ๊ะอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ ผมกินผลยางยืด เอ๊ะ ขอบคุณมาก เมนู โมจิ ออก เออ